สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาววันนี้ทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็นั่นแหละนะครับนะสำหรับในงวดที่แล้วนะครับก็สูตรก็มีแค่ในตัวเด่นๆนะครับที่เข้าไปนะครับที่สูตรสองตัวบนนะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรเลขวิ่งนะครับทั้งเลขวิ่งนะครับตัวเดียวเนาะอ่านะครับสูตรสองตัวบนสองตัวล่างนะครับก็หลุดก็พลาดไปนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่สิบหลุดบ้างเข้าล่างนะครับเข้าบ้างสลับปรับปนกันไปนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะสลับในสูตรนะครับสูตรสามตัวเออที่ผมบอกว่ามันมันมันมีเด่นนะครับเด่นสองเนี่ยทั้งสามสูตรเลยอันนี้ก็สองเนาะ อันนี้ก็สองเนาะเกือบแล้วนะครับเนาะสูตรนี้นี่เออนะครับเกือบแล้วนะครับเนาะออกมาห้าสองหนึ่งเนาะห้าหนึ่งสองนะครับเนาะนี่อ่ะก็ตรงคงต้องตามต่อนะครับมันมีเด่นสองอยู่ เด่นสองอยู่นะครับ สูตรใหม่ลงงวดแรกเกือบแล้วนะครับเนาะ แล้วก็สูตรสามตัวอีกนี่สูตรนี้นี่เออก็ยังมีติดมาสองตัวอยู่นะครับเนาะ ผิดไปผิดไปหลักหนึ่งนะครับนี่แหละสูตรสามตัวนะครับชุดเดียวเท่านั้นนะที่มันชนสองทั้งสามสูตรบางท่านก็เด่นเด่นสองนะครับนำไปรูดไปวิ่งเนาะเนี่ยสอง นี่ก็สองนะครับนี่ก็สองเนาะเออน่าเสียดายนะที่มาสองหนึ่งน่าจะเป็นสองสองเนาะหรือสองเก้าหรือสองห้าก็ได้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวคงได้ตามต่อนะครับสำหรับในสูตรสามตัวในคลิปถัดไปนะครับ อ่าในสูตรสองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่างก็ผลออกนะครับห้าแปดแปดห้าเนาะอ่ะก็ไม่มีนะครับเนาะก็เดี๋ยวคง ต้องตามอีกสักงวดนะครับถ้างวดหน้าไม่มาก็สูตรนี้ก็คงจะไม่ใช้แล้วนะครับแต่มันก็ชอบไปเข้าบนเนาะสูตรนี้นะครับเนาะ หลักหน่วยนี่มักไปเข้าในเด่นบนนะ เมื่อก่อนก็ศูนย์ หนึ่ง สองนะก็มาหนึ่ง นะครับวันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งนะก็ออกในที่ในนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะเออก็ยังมีในเด่นนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็หลุดแล้วนะฮะเนาะ ถือว่าใกล้เคียงนะครับเนาะให้ไปเจ็ดนะก็เป็นแปด นะครับแล้วก็สูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรบนล่างนะครับ วันที่แล้วเข้าหนึ่งหนึ่งวันนี้ก็ไม่มีนะครับเนาะ เออมันเด่นห้าหกเนาะนี่แหละ เนี่ยหรือว่ามันจะสลับเข้าสลับหลุดเนาะงวดก่อนเข้างวดนี้หลุดนะครับ แล้วก็ จะเป็นสูตร สูตรบนอ่ะสูตรบน สูตรบนนะครับสูตรบนก็ก็ยังมาในที่ในหลักหน่วยอยู่นะครับเนาะ มาในเด่นนะครับ มาในเด่นหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะอืม ห้าสองเดี๋ยวแต่ห้าสองไปออกข้างหน้านะครับ อ่ะงวดก่อนก็ไปออกข้างหน้าเนาะแปดหนึ่งเนี่ยเนี่ยแต่มันก็ยังมีในบนอยู่นะครับ แต่มันไปออกหลักร้อยหลักสิบเนาะอันนี้ก็หลักร้อยหลักสิบอีกแล้ว นะครับอ่ะในคลิปนี้นะครับเรามาดูในที่ในเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เลขวิ่งเลขวิ่งตัวเดียวเนาะ อ่าเลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็ในสูตร สูตรนี้ด้วยสูตรสองตัวล่าง นะครับแล้วก็ในสูตรสองตัวบน สูตรนี้ ที่ไปเข้าโต๊ดเนาะนะครับ อ่ะสามสูตรนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้ มาดูในสูตรแรกกันนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรสองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่าง อ่ะทั้งวันนี้ไม่มาก็คง ไม่ตามต่อแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ สูตรนี้นะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ในเก้า เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่งนะครับอ่ะสูตรนี้นะครับก็คือเราจะใช้นะครับหาในหลักสิบ หาในหลักสิบนะครับเราก็จะนำเนาะในที่ในหลัก แสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็เก้าต่อมาในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดเหมือนงวดที่แล้วนะครับสามหลักแค่นี้นะครับเก้า สองเป็นสิบแปด เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ แปด แปดนะครับแปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่นะก็จับบวกกันนะครับแปดบวกกับหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้สิบสาม ก็จะลดแต้มนะครับจากสามเป็นสองเนาะงวดที่แล้วหนึ่ง ในสูตรหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สองหลักพันคูณ สามร้อยคูณห้าสิบคูณห้า นะครับ แปด สองนะครับแปด สองเป็นสิบหก อ่า แปด สามนะครับแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับสองคูณห้าเป็นสิบนะก็จับบวกกันนะครับหกบวกกันกับสี่ก็ได้ศูนย์เนาะก็เหลือห้าบวกกันกับศูนย์ก็จะเป็นห้า เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จะเป็นห้า หก สี่ สี่ ห้า หกนะครับ เด่นสองเด่นสามแล้วก็สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสำหรับในที่ในสูตรสองตัวสองตัวล่างเนาะแต่สองตัวล่างนี่ไม่ไม่มาล่างเลยเนาะมาบนนะครับเนาะเออในตัวเด่นมาบนนะครับหรือจะปรับสูตรนี้ไปเป็นสูตรบนเนาะเออนะครับอ่านั่นแหละในงวดที่แล้ว เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่งเนี่ย เนี่ยก็มาบนเนาะมาหนึ่ง งวดก่อนก็มาหนึ่ง ครั้งก่อนก็ไปสองเนี่ย รอบนู้นก็ไปสามเนี่ยเนาะเป็นสูตรล่างมาบนอ่ะ สูตรนี้นะครับในงวดนี้ถ้าจับคู่ได้ก็ ลองเอาตัวเด่นในชุดนี้นะครับไปจับแล้วกันนะครับเนาะถ้าจับคู่เหมือนเดิมนะเป็นสอง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก อันนี้เป็นชุดรองนะครับก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า อ่าลดแต้มไปนะครับก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะนั่นแหละ ถ้าตัวเจาะไม่มานะครับก็เอานี่แหละเด่นสามตัวนี้แหละนะครับไปเป็นเด่นบนนะครับ หรือจะลองมาเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้ อ่าสูตรบนของเขานี่แหละนะเนี่ย สูตรบนเนี่ย เนี่ยถ้าเอาหนึ่งมาจับนะ ก็มีหนึ่งในนี้นะครับเนาะเนี่ย สองห้าหนึ่ง เอาสามตัวนี้ไปจับกับในสูตรสองตัว งวดก่อนนะครับเนี่ยแปดเนี่ย ถ้าเอาหนึ่งจากงวดนี้มาใส่เนี่ยก็ได้แปดหนึ่งหนึ่งเออแต่มันก็เยอะนะครับหลายคู่เนาะ นะครับอ่ะเรามาดูในสูตรนี้เผื่อจะจับได้สามตัวชุดสามตัว นะครับนะ เต็มแรกกระดาษหมดพอดีนะครับนอกสำหรับในสูตรนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อเอาไปดูเพียงแนวทางนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนา ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ มาดูสูตรมาดูสูตร สูตรก็อยู่ฝั่งนี้ตัวนะอ่างวดที่แล้วนะครับเก้า เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด อ่ะโอเคนะครับสูตรนี้นะครับเราก็จะหาในหลักสิบ หลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่สองเนาะแล้วก็หลักสิบนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า สองหลักเท่านี้นะครับเก้า สองเป็นสิบแปด เก้า สองก็จะเป็นสิบแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นหก บวกด้วยเลขคงที่สามนะครับสามเลขคงที่ หกบวกกับสามนะครับก็จะเป็นเก้า ได้เก้างวดก่อนได้หกนะหกเพิ่มแต้มลดแต้มนะ วันนี้ได้เก้าก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ อ่ะได้ในชุดนี้นะครับในหลักสิบต่อมาในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักร้อย นะครับคูณด้วยเลขคงที่หก อ่าไม่ใช่ดิหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่หก แปดคูณหก แล้วก็หลักร้อยนะครับคูณด้วยแปดนะครับแล้วก็หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่เก้า แปด หกนะครับเป็นสี่สิบแปดนะครับเนาะ ห้า ห้า แปดนะครับเป็นสี่สิบ สอง เก้าเป็นสิบแปดนะครับจับบวกกัน แปดนะตัดศูนย์ไปแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะก็จะได้หก นะครับ ได้หกอ่างวดที่แล้วได้หนึ่งนะเพิ่มแต้มไปอันนี้เป็นหกไม่เป็น หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็จะได้ในชุดนี้ นะ นี่แหละในชุดนี้ แล้วก็นำเลขเด่นตรงนี้มาจับ ด้วยก็ดีนะครับนะเนี่ย เนี่ยเอาชุดสามตัวเนี้ยนะครับอาจจะเป็นแปด แปดหกสี่ แปดเจ็ดสี่แปดแปดสี่แปดเก้าสี่นะครับหรือเป็นเก้าหกสี่หรือเป็นเก้าหกห้าหรือเป็นเก้าหกหกเนี่ย ก็ลองนำไปจับดูด้วยกันนะครับซึ่งเนาะเนี่ยงวดที่ผ่านมานะครับมันเข้าตัวโต๊ดเนาะแล้วก็นำสูตรสองตัวล่างนี่แหละมาจับเป็นสูตรสามตัวบนนะก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวมาจับมาชนกันแล้วกันนะครับเนาะกับสูตรสามตัวเนี่ยเนี่ยมันก็ไปออกหลักร้อยหลักสิบเนาะ เนี่ย แต่ถ้านำตัวนี้มาจับเนาะ วันนี้ก็หนึ่ง เนี่ย งวดที่แล้ว มีหนึ่ง นี่งวดล่าสุด จะเป็นในตัวไหนนะครับ นี่แหละ ชุดนี้มาจับกับนี้ หรือจะรอในเลขเด่นนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเลขวิ่งตัวเดียวงวดที่แล้วก็หลุด ไม่มานะครับเนาะเออเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ นี่แหละงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะครับของสูตรในที่ในเลขวิ่งแล้วกันนะครับ เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง หนึ่งมาอีกแล้วเนาะนะครับเนาะอ่ะ หนึ่งมาวันนี้จะมาอีกไหมนะครับสูตรก็คือเราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดหลักพันคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักสิบนะครับคูณเก้า แปด แปดนะครับเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่นะแปด แปด สอง เก้าเป็นสิบแปด แปด สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก ได้หกตัวเดียวนะครับในงวดนี้สูตรเลขวิ่งนะครับให้หก ลองดูนะครับสูตรนี้ว่าจะกลับเข้ามานะครับเฮงๆปังๆเหมือนเดิมไหมนะครับเนาะอ่ะ วันที่ สิบสองนะครับได้ หกเนาะอ่านะครับก็สูตรสิบสองนี้นะครับก็ขอให้เลขนี้มาแล้วกันนะใครที่นำไปจับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันเนาะเนี่ย หรือจะเอาหกเนี่ย ไปจับกันกับในเนี่ยเนี่ยในสูตรเนี้ย เนี่ยหรือเอาเด่นเด่นหกตัดสองตัวนี้ออกไปนะครับเนี่ย ตัดสี่กับห้าไปนะครับอาจจะเอาหก หกมาจับกันกับในสูตรนี้นะครับ เนี่ย อาจจะเป็นแปด หก หก แปด เจ็ด หก แปด แปด หกหรือเก้า แปด เก้า หกนะหรือเป็นเก้า หก หก เก้า เจ็ด หก เก้า แปด หก เก้า เก้า หกเนี่ยหรือเป็นศูนย์ หก หก ศูนย์ เจ็ด หกนะครับศูนย์ แปด หกหรือศูนย์นะครับ เก้า หกเนี่ยเพราะว่ามันหกมันชนในตรงนี้เนาะสำหรับในที่เลขวิ่ง นะครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับขอให้ถูกขอให้โชคดีแตกสามตัวกันไปเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันที่สิบสองพฤษภาคมนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ